สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับ หลังจากที่ห่างหายไปนาน คลิปนี้ก็จะมาทำรอบทำรายได้ กับเจ้าสตอมคันนี้รถไฟฟ้าคันนี้ กับค่ารอบใหม่ของแกร็บเริ่มต้นที่ 30 บาท เราจะมาวิ่งกันดู ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมง บ่ายโมง 5 นาที เดี๋ยววันนี้จะพาวิ่งแกร็บกับค่ารอบใหม่เริ่มต้นที่ 30 บาท แล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าไปในโซนใจกลางกรุงกัน ว่าวันนี้เราจะทำรายได้สถิติเท่าไหร่กัน ค่ารอบใหม่ที่เขาบอกว่าถูกแสนถูก วันนี้เราก็จะทำทุกวิถีทางที่จะให้มีรายได้เยอะๆ เราจะเปิดทุกอย่าง ส่งงานวิ่งงานทุกอย่าง ยกเว้นแกร็บวิน หรือว่าวิ่งรับผู้โดยสาร เราจะไม่เปิด นอกนั้นเราจะเปิดทุกอย่าง ตอนนี้แบตอะไรเราก็พร้อม แบตเราก็ชาร์จเต็มมาจากบ้าน เราจะเป็นคนรับงานเองว่างานตัวไหนสมควรรับ ไม่สมควรรับ เพราะว่าถ้าเราไม่กดรับงาน เราไม่มีเสียเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์รับงานมันก็อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยเปอร์เซ็นต์รับงานก็อยู่ตรงนี้คือภาพรวม เดี๋ยวจะวิ่งเข้าไปในใจกลางกรุงเทพกันวันนี้ ตอนนี้ผมก็อยู่แถวบ้านนอกนะ แถวชนบทแถวศาลายา ฝนฟ้าก็มืดๆมาแล้ว ได้มาแล้วงานแรกหลังจากวิ่งหางานอยู่นาน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 13:33 นาที งานแรกก็ประเดิมเลยแกร็บหมาก 67 บาท บวก 5 บาทก็เป็น 72 บาท 72 บาท นี่คือราคาใหม่หลังจากที่ปรับค่ารอบขึ้นมา เริ่มต้นที่ 30 บาท เดี๋ยวไปรับงานกันงานแรกของวันนี้ ระยะทางงานนี้ก็ 11 กิโล 11 กิโลกับค่าจ้าง 72 บาท คุ้มไม่คุ้มพิจารณากันดู แกร็บหมากนี่ก็ระยะทางส่งก็ 11.8 กิโล ตีไปซะ 12 กิโล รวมวิ่งมารับอีก 2 กิโลครึ่ง ก็เยอะอยู่นะ ส่งงานนี้เสร็จเดี๋ยวไปดูงานถัดไปกันครับ หลังจากที่กดจบงานเสร็จงานที่ 2 ก็เด้งมา รับ 4 ที่ส่ง 4 ที่ เป็นงานเอ็กเพรสนะครับ ทั้งหมด 706 บาท ต้องดูว่ามันจะคุ้มกับค่าส่งไหม งานส่ง 4 ที่เนี่ย จะใช้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย2โมง12 นาที เดี๋ยวไปดูกันอีกทีว่าที่เป็นงานพ่วงรับหลายที่ส่งหลายที่ มันจะใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ จะไกลอยู่นะครับ จากหนองแขมไปถนนกิ่งแก้ว เดี๋ยวไปดูอีกทีตอนจบงานนะ ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้ก็บ่าย2:13 นาที กับค่าเที่ยว 706 บาท ใช้เวลาเท่าไหร่ กับรถไฟฟ้าสตอมคันนี้ ดูดิแบตมันจะพอวิ่งไหม ตอนนี้เราก็ใช้แบตลูกแรกอยู่ งานชิ้นแรกก็เป็นผ้าเป็นกางเกงครับ เป็นผ้าเป็นกางเกง นี่งานที่สองครับ งานที่สองรู้สึกจะ ชิ้นใหญ่ไปต้องพับเอาครับ งานที่สอง ไปครับ เดี๋ยวไปรับงานที่สามกัน งานที่สามได้มาแล้วครับ งานนี้รู้สึกลูกค้า ปลายทางจะโทรมาถามว่าถึงกี่โมง ต้องทำใจ แกร็บเอ็กเพรสก็ต้องเจอปัญหาลูกค้าโทรตามแบบนี้แหละครับ ถ้าเราช้า งานที่สามเราวิ่งมาแล้ว 16 กิโล แบตก็เหลือประมาณ 54% ไปครับทำเวลาก่อน เราก็ได้ทดสอบรถไฟฟ้าสตอมไปด้วยว่าแบต2ลูกนี้วิ่งเอ็กเพรสในระยะทางไกลๆแล้วเป็นยังไง เราจะได้เปลี่ยนแบตสลับแบตตรงไหนกัน ตามมาดูครับ งานที่ 4 ก็ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปส่งงานกันต่อเลย บ่าย 3:37แล้วไปงานทำเวลา เดี๋ยวไปส่งของก่อนครับ จุดที่ 5 นะครับ จุดที่ 5 คือจุดส่งของก็เป็นอันส่งเสร็จสิ้นเรียบร้อย ใช้ระยะเวลา เดินทางก็หลายชั่วโมงอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมง ตอนนี้ก็วิ่งมาแล้ว 41 กิโล เห็นไหมครับ เห็นไหม 41 กิโล แบตของเราตั้งแต่ตอนบ่ายโมง 5 นาทีตอนนี้แบตก็เหลืออยู่ 24% ตอนนี้แบตเหลือ 24% ก็ต้องมองหาที่สลับแบตก่อน ถ้ายังหาไม่เจอเราก็ต้องใช้แบตในตัวรถ สลับแทนไปก่อนไปเดี๋ยวไปส่งจุดที่ 6 กัน ตอนนี้ต้องสลับแบตก่อนแบตเหลือ 16% ผ่านมาตรงคลองเตยพอดีเราก็ต้อง สลับแบตมาถึงที่เราไม่สลับแบตไม่ได้ต้องสลับแบตไว้ก่อนเลย นี่ครับร้านตรงสลับแบตก็ มีมอเตอร์ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไว้จำหน่ายด้วยนี่คือราคาผ่อนของรถแต่ละคัน ใครสนใจก็มาได้ครับตรงคลองเตย นี่คือที่สลับแบตของรถไฟฟ้าสตอม อีกที่หนึ่ง ไฟแดงแยกอโศกเป็นไฟแดงที่นานมาก ส่งครบแล้วครับจุดที่ 8 ส่งครบจุดที่ 8 มันก็จะขึ้นว่าคุณถูกระงับการรับงาน เพราะเราใช้เวลานานครับ 18:03 น.ตีกลมๆเป็น 18 นาฬิกาก็ใช้เวลา ใกล้ๆ 4 ชั่วโมงอ่ะสำหรับวิ่ง รับ 4 จุดส่ง 4 จุดทั้งหมดเป็น 8 จุด แอปก็จะให้เราเฟซใหม่ แล้วก็กดออนไลน์ใหม่แล้วก็มันจะให้เราส่งข้อมูลก็คือถ่ายรูปตัวเรา อันนี้จะเป็นตรวจสุขภาพเราว่าเราใส่ผ้าปิด จมูกไหม อันนี้ก็จะเป็นตรวจเราว่าเราใส่ผ้าปิดจมูกไหมมันก็จะให้เราถ่ายรูป ที่เห็นพนักงานแกร็บถ่ายรูปนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ คือเขาให้ถ่ายรูปว่าเราใส่แมสขณะวิ่งรับส่งงานไหม นี่เราก็ถ่ายรูปส่งเขา ส่งข้อมูลไปครับแล้วเราก็จะกลับมา รับงานได้เหมือนเดิมนี่คือรับงานแล้วแต่ปิดอยู่ครับ วิ่งมาไม่ได้พักเลยขอพักแป๊บหนึ่ง ดูงานเรา ก็ เป็น2งานนะคือ2รายการ ใครที่จะทำ รอบเที่ยววิ่งจะขึ้นระดับนี่วิ่งเอ็กเพรสนี่จะเสียเปรียบหน่อยเพราะว่าส่งหลายๆจุด เขาก็จะรวมเป็น1งาน ถึงแม้จะเป็นงาน2ชั่วโมง4ชั่วโมงส่งหลายๆจุดนี่เขาก็จะรวมเป็น1งานตอนนี้คือเราวันนี้เราวิ่งได้แค่2งาน แบตเราลูกที่2ก็เหลือ 57% ลูกนี้ตอนเราไปสลับแบตมามันมีแบตเตอรี่อยู่ 80% นะเท่ากับว่าเราได้ไม่เต็มร้อย หลังจากที่วิ่งมา4ชั่วโมงเราก็ขอพักนิดนึงนะครับเดี๋ยวค่อยไปลุยงานกันต่อครับ ตอนนั่งพักนี่เราก็ปิดงานไว้เดี๋ยวไปดูกันวันนี้มันจะได้เท่าไหร่ งานที่3เข้ามาแล้วครับวิ่งไปรับงาน3กิโล ราคาก็39บาทบวก5ก็เป็น44บาท ระยะทางไปส่งก็น่าจะไม่น้อยกว่า6กิโลดูจากราคาค่าส่งราคาปรับใหม่ ที่เราได้ดูกันคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าราคามันจะตรง กับแอปที่เขาบอกว่าปรับใหม่ปรับราคาใหม่ไหม นี่ก็ยังเป็นโซนกรุงเทพ รอบนอกอยู่นะครับ ได้งานพ่วงมาราคาก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง ตอนนี้ก็ขึ้นไปเป็น61บาทบวก20บาท678เป็น80บาท งานตัวที่5มาแล้วงานตัวที่5ก็เด้งมาเลยส่งตัวที่4เสร็จ ส่งตัวที่3ที่4เสร็จงานตัวที่5ก็มาแกร็บฟู้ดครับ งานที่6ก็เด้งมาแล้วครับ งานที่5เพิ่งจะกดจบไปเป็นงานเงินสดอีกแล้ว ก่อนหน้านั้นก็งานเงินสด เครดิตแทบจะไม่เหลือแล้วครับตอนนี้ จากแถวแถวมหาลัยมหิดลศาลายา โผล่มาได้ยังไงสนามบินสุวรรณภูมิ ใหม่วันนี้ยังวัดผลไม่ได้มากมายนักเพราะวันนี้เราเจอแต่งานเอ็กเพรสงานตัวเดียวก็ใช้เวลา4ชั่วโมงแล้ว งานตัวที่7เข้ามาแล้วครับแล้วก็เจอปัญหาอีก ตอนจะวิ่งไปรับของ ทางลูกค้าบอกมาว่าจะขอยกเลิกงานไม่เอาแล้ว หาปุ่มยกเลิกงานไม่เจอ ไอเราก็งานค้างอยู่อย่างนี้ได้ประมาณ 20-30 นาทีแล้วจะไปที่ร้านก็ไกลเหลือเกินในเมื่อลูกค้าบอกว่าไม่เอาแล้วขอยกเลิก แต่บอกว่าหาปุ่มยกเลิกงานไม่เจอ ซึ่งเราต้องทำไงเราต้องติดต่อศูนย์นี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่น่าปวดหัวมาก งานก็ได้ยกเลิกไปแล้วครับ งานได้ยกเลิกไปแล้ว ผมก็ได้แชทไปที่ศูนย์ที่ศูนย์ก็โทรมา บอกเดี๋ยวยกเลิกให้ ตอนนี้ก็ยกเลิกงานไปแล้ว งานตัวที่ 7 วันนี้ก็ได้งานมาทั้งหมด 7 งานครับ วันนี้ได้งานมาทั้งหมด 7 งาน ยอดก็ 1,000 กับ 46 บาท นี่คือยอดรายได้วันนี้ วันนี้ได้งานเอ็กเพรสเยอะ เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวจะลองดูวิ่งแต่แกร็บฟู้ดดูว่ามันจะคุ้มค่าไหมสำหรับราคาเริ่มต้นที่ปรับขึ้นมาจาก 28 บาทเป็น 30 บาท ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่มแล้วนะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม